สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง ในวันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องของ ราศีที่มีโชค มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำ และมีโอกาสถูกรางวัล ถ้าหากได้เสี่ยงโชคก็อาจจะได้มาแบบที่ไม่คาดฝันเลยนะคะ กลางเดือนกันยายนแล้ว ปุ๊บปั๊บรับโชคเลยนะคะ สี่ราศีนี้ที่มีดวงดี มีโชคลาภ มีการเงิน มีโอกาสเสี่ยงดวง และมีความสำเร็จด้วยนะคะ ได้แก่ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน ชาวราศีมีน คุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลแบบที่คุณไม่คิดไม่ฝันเลยล่ะค่ะ แต่ถ้ามีปุ๊บ คุณต้องระวังนะคะ อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ ถ้าหากได้มาควรจะนำไปทำบุญทันที และดวงความรักก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ คนที่โสดจะมาแบบราหูเลยค่ะ แป๊บเดียวแล้วก็ไป หรือเขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเราอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนใครที่โสดอยู่ให้ใช้เวลาให้นานขึ้น ตรวจสอบให้รอบคอบขึ้นค่ะ สอง ได้แก่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนูช่วงนี้ดวงคุณมีความแรงเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ อย่าได้ตกใจไปกับความแรงของคุณ เป็นความแรงในด้านบวกค่ะ คุณจะมีโชค มีโอกาสดี จะได้เงินได้โชคลาภอย่างแรงเลยนะคะ ให้คุณเชื่อในลางสังหรณ์ของคุณเอง คุณเป็นคนที่ฝันแม่นค่ะ มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จ มีการเงินที่ดีนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึง ระวังทุกขลาภค่ะ เงินได้มาไว หรือเงินร้อน จะเจอกับโรคภัยไข้เจ็บ หรือเรื่องของหกล้ม มีกระดูกเจ็บ หรือรายจ่ายที่ไม่ควรจ่าย ดังนั้นคุณควรจะต้องเตรียมสำรองเงินส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ ต่อกันด้วยราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ คุณมีข่าวดีนะคะ คุณมาแรงสุดเลยในเรื่องของการเงิน คุณจะมีโอกาสที่จะมีรายได้หลายทางนะคะ เงินคุณก็มีโอกาสที่จะได้เป็นกอบเป็นกำ รายได้พิเศษก็จะทยอยเข้ามาหาคุณพร้อมๆกันเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนชอบลุ้นอะไรที่เสี่ยงๆ ราศีสิงห์จะเป็นราศีที่ได้รับข่าวดีเข้ามานะคะ ใครที่เป็นกังวลในเรื่องของปัญหา ที่เคยติดขัดก่อนหน้านี้ ในเดือนกันยายนนี้ คุณจะได้รับการแก้ไขและคลี่คลาย เพราะคุณเป็นราศีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเลยล่ะค่ะ ต่อด้วยราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก คุณมีข่าวดีเรื่องดวงต่อเนื่องมาเลยนะคะ เรื่องงาน เน้นเรื่องความสบายใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ ดวงดาวของคุณคลี่คลายโปร่งโล่งเลยค่ะ ถ้าคุณเจอกับความเครียดความกดดันที่มาก่อนหน้านี้นะคะ ปัญหาความเครียดความกดดันที่คุณเจอจะคลี่คลายไปในทางที่ดีในเดือนนี้ค่ะ ทางด้านของการเงิน สายนักลงทุน หรือผู้ที่ชอบความเสี่ยง ดวงดาวโชคลาภมีให้ลุ้นในเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผล ได้รับส่วนแบ่งที่ดีเข้ามาค่ะ และทั้งหมดนี้คือสี่ราศี ที่จะมีโชคดี มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีโอกาสที่จะถูกรางวัล และเสี่ยงโชคก็จะได้มาแบบไม่คาดฝันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ และเราจะต่อกันด้วย สรุปข่าวดีของ สิบสอง ราศีค่ะ ว่าจะมีราศีไหนที่มีโอกาสที่จะรับทรัพย์แบบเต็มๆ และเตรียมเป็นเศรษฐีเลย โดยหลังวันที่ เก้า เดือน เก้า จะมีราศีไหนบ้างที่รวยพุ่งได้ลาภก้อนใหญ่ กลายเป็นเศรษฐีรับทรัพย์เต็มๆ เรามาดูกันเลยค่ะ สรุปข่าวดีของ สิบสอง ราศีหลังวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ราศีกรกฎ คุณจะรับทรัพย์เต็มที่เลยค่ะ รวยขึ้นทันทีนะคะ ราศีเมษ ราศีเมษคุณอาจจะพลิกสถานะเลยนะคะ กลายเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆ ราศีพิจิก คุณจะเจอกับรักแท้ที่ตามหา และคุณจะสมหวังกับความรักนั้นค่ะ ราศีมีน คนราศีมีน คุณมีดวงที่จะได้รับสินทรัพย์ใหญ่นะคะ หรือของใหญ่ค่ะ เป็นต้นว่ารถบ้านหรือที่ดินค่ะ ราศีเมถุน คนราศีเมถุน คุณจะร่ำรวยมากขึ้นนะคะในช่วงนี้ ซึ่งมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองค่ะ ราศีสิงห์ สำหรับคนราศีสิงห์ ช่วงนี้ดวงการงานของคุณเปิดแล้วนะคะ คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นค่ะ ราศีมังกร คนราศีมังกร เหมือนจะเงียบๆ แต่ก็เป็นรวยเงียบนะคะ ได้เงินก้อนโตเลยค่ะ ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ คุณพลิกจากร้าย กลายมาเป็นรวยมากดีมากเลยค่ะ ราศีกัน คนราศีกันช่วงนี้การงานของคุณดีมากเลยนะคะ สำเร็จเกินกว่าที่คุณคาดคิดไว้ค่ะ ราศีตุล คนราศีตุล หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ นอกจากนั้นโชคใหญ่ของคุณกำลังเข้ามาแล้วค่ะ ราศีกุม คนราศีกุม คุณมีโอกาสจะได้ลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เพราะบุญวาสนาส่งค่ะ ราศีธนู คนราศีธนูช่วงนี้ฐานะของคุณจะดีขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณสู้มันมาด้วยตัวของคุณเองค่ะ และทั้งหมดนี้คือสรุปดวงข่าวดี สิบสอง ราศีหลังวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากหมอไก่พอพาทินีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ